ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในแปลงผักขึ้นช่ายนะคะ มี เพื่อนๆถามเข้ามากันเยอะเลยว่าทำเกษตรผสมผสาน แบบปลอดสารแบบพึ่งเคมีน้อยที่สุด หรือไม่ฉีดยาฆ่าแมลงเลย พี่มีวิธีการยังไง ปลูกยังไงถึงไม่มีเพลี้ยมีแมลง วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ มีอยู่นะ จริงๆแล้วนะมีอยู่ แต่เราจะพยายามไม่ให้เขาเกิด เพราะถ้าเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะแก้ยากมาก ยากมากถึงยากที่สุด ยากถึงขนาดที่จำเป็นต้องทิ้งแปลง หรือไม่งั้นก็ต้องหันไปใช้เคมีเพื่อจัดการนะคะ เพราะว่า บรรดาพวกน้ำหมักอะไรทั้งหลายแหล่ที่เราใช้ใช้กันน่ะ มันจะเป็นการไล่แมลงไม่ใช่ฆ่าแมลงนะคะ เอ่อ วิธีที่ส-สวนใช้อยู่ และอยากจะแนะนำ ในเบื้องต้นก็คือ การให้น้ำนะคะ ผักของเราทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นผักใบ ผักกินผล ผักไม้เถาไม้เลื้อย จำพวกถั่วแตงอะไรพวกนี้ การให้น้ำสำคัญมากๆเลย เบื้องต้น เพราะว่า เพลี้ย ที่ชอบมาเนี่ย มันสาเหตุมันคือมันจะมาจากมดนะคะ มดจะเป็นตัวอุ้มเพลี้ยมา เขาจะอุ้มมาเลี้ยง เลี้ยงให้เพลี้ยกิน เอ่อ ดูดกินน้ำเลี้ยงของต้นไม้ของเรา เลี้ยงให้อ้วนเลย แล้วมดก็จะมากินเพลี้ยอีกทีหนึ่ง เขาเป็น เอ่อ เป็นสัตว์ที่พึ่งพากัน เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ที่ต้นเหตุก็คือเจ้ามดนะคะ การ เอ่อ เท่าที่สังเกตเนี่ย เวลาแปลงไหนที่เรารดน้ำไม่ถึง รดน้ำไม่ชุ่ม ข้างล่าง ข้างบนเปียก แต่ข้างล่างยัง ข้างล่างยังแห้งอย่างเงี้ยค่ะ เจ้ามดจะชอบมา เราสังเกตเห็นเจ้ามดเนี่ย เราต้องรีบจัดการเขา วิธีใดก็แล้วแต่ ก็ จะเป็นพวกน้ำหมักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่เบื้องต้นเลยคือให้น้ำให้ชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แบบชุ่มๆแบบนี้เนี่ย ให้นองแบบนี้เลย ยิ่งขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายเพื่อนๆที่บอกว่าเจอปัญหาเพลี้ยเนี่ย ของอิ๋วยังไม่เคยเจอนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้ขาดน้ำเลย จะไม่ให้แม่ปลูกเลยตรงไหนที่ น้ำเข้าไม่ถึง เราต้องดึงสายยางให้ถึง ตรงไหนที่รู้สึกว่าแห้งแล้งเนี่ย สังเกตเลยเพลี้ยมาทันที เพราะงั้นการทำแปลงเนี่ย ถ้าสายยางไม่ถึงอิ๋วจะไม่ปลูกเลยนะคะ เนี่ย และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเจอตัวมด มดทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นมดดำมดแดงมดตัวเล็กตัวน้อย พวกนี้เป็นการเอ่อเขาจะอุ้มเพลี้ยมาทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าไม่มีมดเราจัดการ จัดการเรื่องมดได้ เรื่องเพลี้ยเราจะตัดไปได้เลย ส่วนเรื่องหนอนเรื่อง เชื้อราอื่นๆเราก็ค่อยแก้ปัญหาไปนะคะอย่างที่สวนเนี่ยจะใช้สายยางฉีดอย่างนี้ทุกเช้าไม่ว่า วันวันนี้ฝนจะตกหรือไม่ตก เราก็จะรดอย่างนี้ตลอดเพื่อเป็นการล้างใบ เอ่อไม่ให้เป็นเอ่อเชื้อโรคเชื้อราสะสมที่ใบ อัตราการเกิดโรคก็จะน้อยนะคะอันนี้จะใช้อย่างนี้มาตลอดก่อนนี้เคยเห็นหมอกลงแรงบอกอุ๊ย วันนี้ หมอกลงแรงอากาศชื้นสบายเลยเราไม่ต้องรดน้ำ พอ สองสาม วันต่อมาเท่านั้นแหละค่ะ เชื้อราเล่นงานเลย ใบ ใบเป็นเชื้อราขาวๆเหลืองๆเรียบร้อยหมดเลยทั้งสวนเพราะงั้นถึงฝนจะตก ถึงจะมีเมฆหมอกหรืออะไร จำเป็นต้องรดน้ำ ชะล้างใบ ล้างตั้งแต่ปลายใบลงมาข้างล่างเลยและส่วนอย่างถั่วอย่างเงี้ยค่ะข้างล่างที่ใบเขาเยอะๆก็ใบใบที่แบบ แก่จัดแล้วก็เอาเขาออก นะคะอันนี้อันนี้คือของเรา เอ่อถั่วรุ่นนี้รู้สึกจะประมาณ ครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะอีกสักสิบกว่าวันเราน่าจะได้เก็บผลผลิตเพราะว่าเริ่มจะจ่อดอกแล้ว เพื่อนๆลองเอาไปทำตามดูนะคะ เอ่อถ้าสวนเพื่อนๆแห้งแล้งเมื่อไหร่จำไว้เลยนะคะแห้งแล้งเมื่อไหร่เพลี้ยมาทันที เพราะว่าเจ้ามดจะชอบนะคะเราต้องเอ่อไม่ได้รดที่โคนอย่างเดียวก็คือบริเวณโดยรอบอย่างเงี้ย ก็คือรดรดให้นั่นเลยเพราะว่าถ้าตรงไหนแห้ง มดมันจะมานะคะ โอเคค่ะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย ของเราเกษตรผสมผสานวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ